สวัสดีเด้อพี่น้องวันนี้วันที่ยี่สิบสี่มาหาสีเขา สีขาวซอยป่าซอยลุงมึงเด้อพี่น้อง ฝนก็ตก น้ำหงก็น้ำหมดพุ่นนะ สิถอยขึ้น
เอาแล้วนี่
ยังว่า
อิหยังอ่ะ
ที่ไหนล่ะ
สิถอยขึ้นไปสีทั้งทั้งเทิงพุ่นเด้อพี่น้องพุ่นนะ
เฮ้ย มันแลบเนี่ย
เฮ้ย มากบรรยากาศสวัสดีเนี่ย
วัดวัดทีมงาน
ดีพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย เกี่ยวเขาสีเขาบ่นี่ฝนตกค่ำพี่น้องเอ้ยบนนี่โอ้ยฝนแห้งครับ
ถ่ายเบิ่งในสภาพ
ฝนแห้งสภาพเขานี่เละเปะปะเบิดพี่น้องนี่
สภาพเรื่องพี่น้อง
เขาเขาแซ่น้ำ
โคตรฝนแห้งนี่
เอาเสียน้ำเอาใส่อันรถไถแกขึ้นไปทั้งเทิง
เขาแช่น้ำจมเบิดนี่
แม่ลุง
เบิดแล้วนี่เขานี่
มาเฮ็ด
ออกงอกแงกเบิดแล้วนี่กระด้าง
โยนขึ้นมาเบิ่ง
ฝนก็ตกแห้งเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่ตกแบบแห้งเลย
เอ้ย โคตรผ้าแห้ง
นี่เปิดเปิดซ่อมเบิ่งนี่โยนขึ้นมาเบิ่ง
เออเปิดต้น
เอาขึ้นเลย
เอาถึงยกเลย
ม้วนม้วนแห้งกันมาก่อนวะ
บ่
มือมันแห้งม้วนตัวนี้มันก็แห้งอยู่ว่าแห้งบ่พอไดบ่คือมื้อนี้
<laughs>
มื้อนี้มันแห้งแท้นะมื้อนี้ โอ้ย
พับเลิกออกว่างบุญเลยอย่า
เอาขึ้นนี่มี
อย่าให้มันเหียลงหัน
ขึ้นได้ผ้าอันนี้มาปูดีแท้ซื้อเอาบ่นี่ ผ้าอันนี้นี่
นี่เลิกเลิกว่างผีหุ่นน้ำนึกเติ้งก็มีเด้อ
ก็ยัง
น้ำก็มีเด้อน้ำนั่น น้ำเทิงๆนั่น
นั่น
มามาจับจับสองคนเดี๋ยวจะ
ไปจับเฮ้ยไปเป็นผู้ทาย
มา จับ นี่จังน้ำมันถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่สิว่ารถไถติดลมเด้อพี่น้องเอ้ย คนน่ะ รถก็เกียร์ทางอยู่
ว่าจะรถไถแล้ว รถแทรกเตอร์ก็ยังติดแต่มัน
ตอนวางไปมี
ยังคือว่าถอดบ่ออก ฮะ มันถอดบ่ออกมันก็เสียนขำเนาะ มันซักเด้เวลามันแล่นลงมา
ก็บางไม้ก็ทำ ก็
ของไม้หลวดว่าตาอัดแล้วเขาขึ้นนั่นเนาะ
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเด้อ อย่างลมเลย แป๊บเดียวหลายเดียวเองก็
ไถทางอยู่พี่น้อง โอ้ยยกได้วะ
ไปบ่
หนักเลย
มามาลง
ต้องเรียกไม่ด้วย เอาใจนี่ประสาทพ่อแล้ว
ถ่ายกล้องเด้อวันนี้อนุญาตเด้อ
ถ่าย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 ย่ายถ่ายถ่าย
เขากล้องเด้อวันนี้
ถ่ายย่ายกินพร้อมคนละงาน
สิ
เขากล้องเขากล้องใน เอฟ ซี เอฟซี
เขากล้องเขากล้องเด้อ
เขากล้อง เอฟ ซี เอา เอฟ ซี เอ้ย เขากล้องเอ้ย เอฟ ซี นั่น ไปฝนเท่านี่
ซื้อมาอีก
เฮ้ยเละบ่ตัวนี้ ห้ามัน ประวัติศาสตร์นี่ ประวัติศาสตร์ตำร้อยนี่
เอาเอาตัวขางลงน้ำ ขาแง่ง
ก็เมียก็จะยีมาแห้งเลย
เอาตัวขางลง
มันแหลกมัน
ขาแง่งเอาไว้นี่ละ
พูดเพื่อตัวเราไปทั้งกล่อง ไปจื้อวะเนี่ย
แข็งตัวเลยแข็งตัวเลย
พี่น้องพี่น้องเพิ่นมาซอย
สุดแก่แข็งตัวสุดแก่
ซอยขนเขาขึ้นเด้อบ้านนี้
ว่าสีเขาบ่ได้ว่า
ฝนสิตกน้ำอีก
เกิดบูด
พูน
เว้ย บ่ได้ใส่มาแล้วว่าแต่สีหุ่นหน่อย
เอาตัวนี้มาเสร็จ ตัวมา
ใส่เกลือวุดเด้อเป็นแต่ยังยัง
ออกไปเลยดิ
มันจืด
โอ้ยมันผงน้ำตัวนี้ ทั้งไตมันเป็นพ่อโลกาหรอบ่
บ่แล้วไผวานเขาวานกาที่เรา
ไถกบไปนี่บ้านเลยบ้านแล้วก็ไถกบเลยบ่ เออ หมู่บ้านนี่ก็แต่เราสิสี มันพอดีแล้วทำแบบเนาะ เออ
ตัวมา
รถบ่มา
รถติดกัน
รถจะติดงาน
ติดลมกัน
ติดลม
ว่าติดกัน
มาหมู่บ้านนี่ก็สีก็บ่ได้
ติดลม ติดลมติดลมกัน
ฝนตก
มาเมื่อวานเขารถมาถอยคือเก่า
มาหมู่บ้านเขารถมาถอยคือเก่า
ไม่ได้คุณว่าสีได้ที่นี่
ใส่มือผมได้
เออมันเละเปะปากเลย
ไปขึ้นไป โอ้ยไปขึ้นนั่งนา
มัดมัดดีเลย
เออมาดู
บ่ ไป
นั่งนาพุ่น
ดี ถึงอะไร
เอาเอา
พอละ
เอารอมันก่อนรอแรก
ไม่ยังรวยจะเขากล่องด้วยวันนี้
เออ
นี่เขากล่องเบิ้ง
ไม่ยังรวยรับเขาเลยได้ทีหนึ่ง
เขาเขาเขาแล้วบ่
บ่ เราไปหาเขียดบ่
เอา
ไปน้ำสมมาสิว่าไง
บ่แล้วเราไปงานกุบุตรกฐินนั่นดิ
กระเทียมอยู่ไส
กฐินวัดป่าเด้
พ่อระบอกบ่
เราเขากล่องเอาเลย
เอาล็อก
เอาบ่หูดอกล่ะเอาไปเบิ่ง
ใส่เต็มเลย
มีลำโพงลงมันนี่ แต่บ่เฮาบอกบีมที่คันบ่บีมบ่บ่เบิ่ง
ระบาดเกี่ยวกับเบิดคือว่า
บ่คุยบ่
สองเที่ยว อือ
อีดาขึ้นเทิงบ่ได้ผู้นี้สวย
ผู้ใดก็เว้า
โอ้ยตอนกระตกมันนี่มันแรงมันแห้งอยู่แถวนี้มัน บ่ได้ก็ดีเว้ย
แล้วหามันตกเนี่ยพี่น้องเอาไปเฮ็ด
อย่าอย่าอย่าว่า
เอาอีกบ่
ไปเชื่อมัน
ไปเฮ็ดเพียง
เดี๋ยวสองบ่บัดตัวเลย
เพียงหน่อยไว้
เดี๋ยวสอง เทิร์น
วันนี้กองเต็มพอดีละเที่ยวสอง
พอดี โอ้ระบาดเจ็บ
พอละ
ระบาด
ดูยังไม่กองมึงมองนี่
อย่าท้องอย่าให้มันเหลือ
เออ
เหลืออะไรนึง เหลืออยู่
มันจะบ่เปียกว่าเพิ่นว่า
ใส่หมูเปียก
หลายคนคนเข้าเดียวเนาะ สองคำคนเนาะ เออหาสองคำคนนี่ห่วย
นี่คือหลายคน
คันที่บ่สีก็ว่าเพื่อนเพื่อนมากคือเก่าของมันก็แนว ยี่สิบเจ็ดพอยี่สิบเก้ายี่สิบแปดอีก
ขอว่าแต่เจ้าสิตีแต่หมู่บ้าน
โอ้ยมันฆ่าที่คนรถที่ลมบนนั่งเลย
บ่
เออ
ไอ้ยุนเปียกแล้วอยู่อัน
เขาหาว่าแต่แปดแปดท้ายหรอ
ไปกับคนมีค่าแน่หรอรถ
รถที่ลมมันตัว
เอาละ
อ่ะผ่านผ่านเลย
ไปบ้านนี่
ก็ขึ้นไม่ผ่านนะเออ
เอาขึ้นไปเอานั่งไว้ ด้วย
ตอนมันจ่อหันก่อนว่านั่นบอก
บ่ได้ไปหาพวกนี้บ่ไปสมุนแล้วเนาะ
พักหันเลย พักหันเลย
ฮะ
นี่
พักหันละ
ห้องเมฆบ่ห
ยัด้
องเมียดบ่
เออเออพวกนี้
อันนี้ขอเอามาอยู่
กูคอยท่านเบิดอยู่
ไปช่วยเอาให้บ่เพื่อสิซื้อมาเพื่อไปหา
เจ้ากับถึงซื้อมาเจ้าก็มาให้
โอ้ โอ้
ไม่อีก็มาให้ต่อ
ขอเอามาให้เพิ่นอยู่น่ะ
มันบ่มันบ่ใครได้อืม
บ่อึดดอกเพิ่นเมียดน่ะ
เจเนี่ยเนาะ
บ่อันอันเกาะ
เจเนี่ยแล้ว
เอามาแต่ลายมือแล้ว
นั่น
ไปบาท
พอดีซ้ำเนี่ยเราจะอาดหลายคนนี่หัว
กินบ่ได้นะ
ผ่าน เอายิ้มได้อยู่ดอกบาดนี้
จากแกไปรอบไปละไป แถวนี้ก็ได้ดิ อย่าไปรอบมัน รอบบ่มีหรอก
ฟ้าละ
อืมมาเลย
เอาคือคือ ไม่ขวาน โอ้ยน้ำพี่น้องเอ้ยมึงเดียว ฝนตกแบบแห้ง งานมีตัวควายกับปูได้หลาย
เออบ่รวมวัน เบิดไข่จังซั่นละ ลำบากตอนนั้นละลำบากแห้ง มันเลยคือปะ
รถสีก็ จอดรอเลยพี่น้องเอ้ย
เออ แต่ว่าแม่นบ่แม่นแม่นบ่แนวใดเฟื่อง
หวังสิได้อยู่บ่วะ
เออแต่ว่าอยากจะขวางแล้วแม่นจะขวางขวางสิล่ะ
เพราะมันตรงกองทางรถเขา
เออ เออ
เอากินข้าวก่อนสิยังสิเฮ็ดสีข้าวพี่น้อง
มันสุกให้มันดันว่ามันแก่
กินข้าวกับหยังล่ะ
เอานั่งลงน้ำลูกจ้ะ
แย่ละละปานนี้
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังให้กิน
อ๋อมันแก่มันใบมันเหลือง
บ่เหลืองเลย
พี่หนูนี่
มันต้องเอามาดมกินนี่
พี่หนูน่ะลูก
เงินมันจะ
ต้มปลานิ่น
มาหา
หอมอยู่
เด้อพี่น้อง
แม่นี่มาหาแม่เออเออนั่งตรงพี่ลูก
มันจะหอมอยู่มันหอมอยู่
แน่เฮ็ดยังของไก่ไรโอ้
เป็นตาแซ่บเนาะหลายคน
พานะมาพี่เออ
ไป มัน
มันขึ้นน้ำมันก็
สดสดนั่งดี
มันหลับเลย เอานั่งเรียก
นั่งสิ
เอาก่อนเอา
ไปคือเพิ่นอยาก อยากกินเลยเนาะ
ก่อน ถอดก่อนก่อน
มันควรได้
เนื้อสด
โอ้ใส่ใส่ปากอยู่
ผู้ละทาง
สดน้ำใส่ให้มันโหลด
เกี่ยวคน เกี่ยวมีปลา
ชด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 คนมาชดที่ลูกเดี๋ยวพอก่อนทำยังไงกูหันแน่
ทำยังไงเนี่ยเขาอิ่มไว้
เออบ่แม่นทาง เออ
น้ำเข้าคน
ออกมานะ
มันดูเป็นทางคอให้กันเนาะ
นางแต่ก็บอกละ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไปเลย
ถือไปนั่งพี่
บอกให้เอิ้นพี่น้องมากินข้าวนี่
เอานั่งแก้มออก
นี่อัน สดสดนู่น
ข้าต้องเขาอยู่
โอ้
สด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 แอมสด
ไม่เคยเห็นบ่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเอาใส่กลาง
ไปเอ่ย
มามาพี่แม่ป้อนมา
ไปเอ่ย
มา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 แม่ป้อนมา มาเร็วเร็ว
เอาพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วมาสีข้าวต่อได้บาดนี้
เอ้าสามโมงสองที่ละบันเลิกเลิกเลิกย่ำเลย
นี่เลิกในยามเลยติ
เลิกย่ำละบัน
สีสี
เลิกย่ำย่ำมงคลละบ้านเลย ไปคนหนึ่งขี่รถหาหาผัวเช่าอยู่นี่
ไปอีสม
ไปคนหนึ่งพุ่น ไปหาผัวคนหนึ่ง ไปคนหนึ่ง
โลหาโลยังได้เบิด
คนบ่ยากดอกเพราะว่าขึ้นทั้งเทิงเด้ บ่ยากดอก
บ่ได้ขึ้นหลายคนนี่
เออบ่ได้ขึ้นหลายคนคือกองเด้ ก็ดีจังนึงเนาะ มันบ่ได้ยากหลายคน
เปลี่ยนกันนี่แล้ว บ่ทันสีกูเทิง
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
ได้ย่ำแล้วได้ย่ำแล้ว
งามเนาะ เอาพี่น้องสีแล้วเลยได้รถหนึ่งไปไปค้นเอาอีกบ้านเนี่ย
นั่นแปลกก็มู
เอารถคุปตาจอดลงไว้ เครื่องมันต้องอยู่โฮมอยู่แล้ว
ฟรีเลยฟรีเลยฟรี
ที่ว่า
ใส่ของมาเลยครับวัน
ฮะ
น้ำลงหน้าว่าจะกินเห็ดเอาไว้เนี่ย
เออแม่นอยู่
กินเห็ดเพื่อน
เก้าเก้าสองเก้าสองสิบแปดปอ
เปียกอยู่ได้
เออเปียกอยู่บ่แห้ง
สิบแปดปอแปดปอ
ไปค้นเอาอีกก้อนพี่น้องมาเนี่ย
คนดีนะครับ
สีเขาลำบากกัน
เออสีเขาลำบากแห้งได้ปีนี่ ใช้ลงไปโหลด แต่ว่าสีบ่โดนเนาะ คนก็บ่โดนหรอกว่ามันหลายคน เบิด รถหนึ่งเนี่ยสิบแปดสอบ สิบเก้าสอบสิบเก้านี่ละ คุณได้ถึงเขาเฮีย สิบเก้าสอบอันอันนี้ คุณพี่น้อง
นี่นี่ว่างงานพานักข่าวว่างงานเท่านี่นักข่าวนี่นักข่าวว่างงาน ไปเอาอยากอยากว่า น้องแต่ไม่ด้วยว่า หาอะไรบ่ดีหาดีบ่ได้วางเบ้าถึงเบ้าถึงเนี่ย
คนเอาอีกก่อน
หาอะไรบ่ดีหาดีบ่ได้
เบิ่งทางที่ละพี่น้องเดี๋ยว เละหมดทาง มองใหญ่ก่อนมากวนกระปูนี่ละพี่น้อง ก็สิบ่ได้กวน
ของแท้ของแท้
โดนเติบอีดอก กระปูก็ได้ห้อยก็บ่ได้โศกนะพี่น้องฝนตก
เบิดพี่น้องเอ้ยเปียก ฝนตกแห้งเหลือ
น้ำก็หง
นี่มาได้ย่านพลังงานนี่สองถอดได้ไป ย่านพลังงานนี่สองถอดได้ยังนี่ กลุ่มทางเนาะ กลุ่มทางย่านพลังงานเฮานี่ทางดีเด่นดีเด่นเอาดีเด่นนี่นี่ ของแท้พลังงานนี่ สองท้าย
มามามาแล้วก็เอา
พลังงานได้นี่ พลังงานอะไรบดีฮะดีบ่ได้แนวนี่สองสองถอดด้วย
มาเลี้ยงคนเขานี่
สองถอดนะพลังงานเท่านี่ดีเด่นด้วยละ
พนักงานดีเด่นบ่ โอ้ย น้ำหุงคักตัวนี้อยู่ในนี่
มันขึ้นมาอยู่ดอก บ่คือเก่าปานใด
เขา
โลกาบ่ โลกาดำหน้าต่อเลย
เอ้ยนี่
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ต้องปากขึ้นมาที่ไหน
เอาออกตัวนี้เอาออกตัวเหมือนอะไร
เอาเอาเขาเปียกเขาจะไปตีแต่ตัวเปียก
นี่ละสมัยนี้มันเป็นสมัยใหม่แล้ว
บ่มียามแรง
เออบ่คือสมัยเก่าเด้
บ่มียามแรงพวก
อายอัน
เออ
นี้
อายทวนๆนี่เนาะ
เอ้ย
โอ้ยมันเอาตัวเนาะ
ตัดไปเบิดเด้อเที่ยวนี่
สมัยใหม่บ่ บัดบ่ บัดแถบก็มา
นี่แล้วก็เบิดเห็นเบิด
นี่บ่พอ
เบิดอยู่ดอก
นี่ที่แบบพอเปียกครึ่งมันมีตัวเปียกตัวบ่เปียก
มันสมกันเนาะ
อืมต้องบอกของข่อย
ตาแดดก่อนเอาจอยยัง
เดี๋ยวพี่น้องมันน้องเฮาต่อยกัน
เปียก
บ่ได้จ้างเลยพี่น้องนี่
เปียกของเจ้าอยู่ของข่อยของอันนี้อยู่ได้นี่เปียกอยู่อีหลีพุ่นละ
หากันได้นี่
หาของทอด
เออหากัน
เปียกของเจ้าพุ่น
ที่ใส่เปียก
ของเจ้ามันบ่เปียกปานใดได้นั่น
มันบ่พอเปียกไปรอดไม่ไงอัน
โอ้ได้เขาหลายดอกลูกปีนี้
มันสีมันสิ
ไล่ไปบ่ทับเก่าทองเรา
ได้แล้วสิบแปดสอบ
โอ้ได้หลายอยู่โคนเขามันจะโคนนักหนัก
เดี๋ยวทับเก่าบ่ได้บ่ทับเก่า
มากดีคือหยังนี่บ่
ได้ดอกสี่สิบกว่าเนาะ
มากดีแห้ง
ตรงแห้งบ่
สามเก่าหน้าอยู่นี่
สี่สิบกว่าได้อยู่ดอกคือ
นี่คือห้องนอนอยู่บ่
กินบ่เบิดดอก
คิดบ่เลย
สองปากหนึ่ง
เยอะ น่ะเอาออก น้ำย่อยหยุดหยุดอยู่
เรื่องไหนน้ำมัน ฝนตกใส่นี่
โอ้ยเหม็นเน่า
เน่าพร้อมบ่ มันเน่าหยังอ่ะ
เน่าเขา
เนาะ
ตัวนี้แล้วตีนเปียกแห้ง อยู่ในผะแงงนี่โอ้
อยู่ไต่คนแล้ว
ผักที่ไหนอะ
คน ผ่านโสมกำลังมา
ห้อยก็บ่ได้สูงง่ายดอกแนวนี่
เอาเขาแล้วก็จะมาเนาะ
เออค่ะของฟังกัน
ผ่านโสมมาท่านจอหน่อยอยู่นะ คือว่าไม่ผ่านโสมนั่นน่ะ
โอ้ยผ่านช่วงบ่มา
เออ
โอ้ยเดือนที่แล้วยังมาเนาะ
เออหันละตากแดดหันละน้ำท่วมตีนกู
น้ำเป็ดๆเลยบ่ยาก
คันอยู่โน่นก็สิบ่เปียกเนาะ
คันอยู่คนก็บ่เปียกคันเอาไปพุ่น
มันหกกาดไปดำในห้อง เอาออกอย่าไปใส่มือว่าคืนนี้เขาวางสีเห็นดาวเต็มผ่าอยู่เว้ย
โอ้ยตัวติดลมมัน เต็มอันไปคักกัน
หยังเลิกๆมาแล้วว่าว่ามา
มันเป็นสิหาหกทุ่ม
หาทุ่ม
หาทุ่มโทรศัพท์ไปฟ้าห้อง มันแห้งแล้วมันคืน
เรื่องยำทั้งห้อง
เออฝ่าก็ห้องพร้อมเนี่ยเมื่อคืนนี่
ไม่ใช่ว่าอัน ฝนกำลังสิเศร้าฝ่ากำลังห้องสั่งไปน่ะ
เฮ้ย
มันใหญ่ว่า มันเศร้าวังมันเศร้างวดก้อนนั้นฝ่าบ่ได้ห้องเนาะมันเศร้าเลย
อืม
ฟังงวดนี้แล้วงวดไม่อีกบอกเออ
เอ้ย พักปวดแล้วล่ะ
บ่ได้โตเห็นเนาะ
ไก่แล้ว
จังไดเนาะเนาะเอาไปเกี่ยงไปตาก
แกขึ้นไปพึ่งไปเดิน
อ้าว
บ้านเดินเฮือนเจ้าเนาะ
โอ้ยอย่าติดเด้ออย่าติดเด้อขึ้นขึ้น
ที่หลอกที่หลอกงานเรียบร้อย
ขึ้นเด้ออย่าขึ้น อย่าติดเด้ โอ้ย
ดีกัน
มันหนักแห้งเด้มันเปียกแห้งเด้นี่
มันหนักมันมันเปียก
เออมันหันบ่ได้หนักกว่านี้เด้
อีหลีบัดนี้
เห็นบ่ก็ขึ้นเบิดหลาย ติดลมอีกบ่ อย่าบอกได้ว่าติดลมได้ค้นเสียอีก
เอาใหม่ที่ละใส่
คนหยางยังมาพ่อพี่น้องเอ้ย คนต้องทำยังพอรถติดลมอีกวันนี่ แกบ่ได้เลยรถติดลม
แล้วแต่มาห้องหล่อมันลงมากิน ไปไปเอาแป้นมาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแป้นมาห้องหล่อห้องใช่ด้วยลงให้มันลงหล่อห้องด้วย พอแป้นมาห้องรอมันนี่มันใส่แป้นไปน้ำ
ให้คนบ่ดึง
บ่อนบ่หมุนหมุนไปเลย บ่ได้บ่เอา บ่ได้อยู่บ่
คนบอกขนเขาลง
ห้องข้างหน้านี่
ห้องรถไถหรือห้องตัวนั้น
ห้องโซล่าห้อง
ตัวนี้มันยืนได้อยู่
มันอันนี้อยู่ ห้องข้างนี้ ผมเกิดพูด
ต้องคนที่ว่าควันมันได้ขึ้นมันแห้ง ข้างหน้าเลย เอาไป
เอาใส่พี่ก็ได้เฮ้ยพี่พี่เอาของโค้งมันพี่ ของมันพี่เออหูพี่ละเนี่ยพี่ละ แม่น
นี่แหละมันเบี่ยงมาก
เล็กนี่อยู่บ่เล็กสลัก
เฮ้ยขันหมาเดี๋ยวนี้เลย
หมาก็อยากเบิ่งคือกันหมา
ไป
เออหมาก็อยากเบิ่งคือกันได้หมาก็ได้ ยังอยากหูอยากเห็นได้หมาน่ะ อย่างเจ้าสลิงที่ขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแป้นทุกคน
เราเปลี่ยนใจไปจ้ะ จับพวกเขาไปได้ที่งานที่คุณความเรื่องไง
คนเขาเฮียอีก นั่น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  เขาเฮียอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลำบากแห้งว่าฝนตก เจ้าหน้าลำบากแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยเจียสิได้เขามาแต่ละเม็ดนี่ เกินเกินเกิน เกิน โอ้โอ้ยามจะมันขวามแล้วเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ขนาดนี้ ใส่สลักเลย
ถอยถอยมาใส่เอาบัด
ยานตกยานนุ่นขวาม ถอยถอยมานี่ก็ได้บ้านนี่ถอยมานี่นี่
ยกหลายคนเอาเนี่ย
เนาะ เออ
เออยกต่อพ่วงมึงหักรถมาพี่ เอารถมาพี่
เดี๋ยวเอาใส่อีกบ่นี่ก็พี่ซีก่อน ว่า
คนเราได้อยู่
คนเอา คนมาเนี่ย
ไปไปพี่ส่วนมันไปซอยเขาเขาไม่มีเกิดบุ
ใช่ไหม กันคอใช่ไหม เออ อีก อีก เออ ได้บานนี่
เอาแต่ตัวเราห้องรอ เอาไปห้องรอรถไถ ห้องรอรถไถ
ไปบ่ได้บ่สิติดลมอีกบ่
ถอยถอยถอยจักหน่อย
มันสั้นแห้งเลย
มันสั่นแห้งเนาะ
รวมไปเลย
บ่ไปสีซะก่อน
เอาสักก้อนที่ที่ท้ายรถนั่น
ไปสีก่อนมันยังสิมาเอา เนี่ยคนเฝ้าอีกบ่ตุง เฝ้าอีกบ่ เอาขึ้นผู้บ่ขึ้นพี่น้อง เอา เออ เออขึ้นขึ้น ค่ะพี่น้องแล้วแล้วได้บานเนี่ย นี่แล้วแล้ว ถึงจะสอบวะ สี่สิบห้าสอบ สี่สิบหกสอบ เรียบร้อย แบบทุลักทุเลได้พี่น้องพี่เนี่ยที่เขา เนี่ยคือว่าใส่ แดดก็แดดบานเนี่ย เรียบร้อย